วันนี้ผมจะมาสอน ทำอันนี้ละ อันที่มันจะซ้ำๆเนี่ย เนี่ย นี่นะครับก็คืออย่างเงี้ย บางคนก็ คิดว่าอันนี้มันยากเกินไปเนี่ย มันต้องทำทีละฉาก มีวิธีวิธีหนึ่งครับ ก็คือกดนี่ แล้วก็กดตรงนี้ แป๊บนึงเดี๋ยวผมบอกกดตรงกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วลองทำฉากดู นี่ครับ เนี่ยไม่ต้องไปกดอะไรเลย โอเคใครอยากไหนก็ไปไทยนะครับโอเคแค่นี้ก็มาแล้วสวัสดีครับ